สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอช่องปิ่นแก้วทารอตนะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำคลิปในหัวข้อที่ว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรสำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ให้เลือกรับเอาแต่พลังงานที่ดีๆ อะไรไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ อย่านำไปตัดสินใดๆนะคะ เพราะว่า ไพ่ก็คือการ guideline การให้คำแนะนำ สำหรับท่านที่ผ่านมาชมคลิปนี้นะคะ มาเช็คกันเลยค่ะ ว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรในช่วงนี้ เข้ามาดูได้ทุกลัคนาทุกราศีนะคะ ว้าว คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เป็นคนที่The Star นะคะ เป็นคนที่เดี๋ยวเขาปิดก่อนนะคะ เป็นคนที่ รู้จัก เป็นดาวเลยนะคะนี่เห็นไหมเป็นดาวดวงเด่นเป็นที่รู้จักของผู้คนเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย The Star เนี่ยคุณทำอะไรอยู่คะ ถ้าหากว่าคุณทำงานเกี่ยวกับ สื่อออนไลน์ใดๆเนี่ย หรือว่าในสายงานของคุณคุณจะเป็นดาวดวงเด่นเลยนะคะเป็นที่รู้จักคุณเป็นคนหน้าตาดีนะคะสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นคนที่หน้าตาดีผิวพรรณดีรูปร่าง หุ่นดีหมดเลยค่ะเห็นไหมมีเซ็กแอปเปียสูงใครเห็นก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูด ใครก็อยากจะเข้าหาคุณเลยนะคะ แล้วใบที่สองก็คือคุณเป็นคนโสดนะพลังงานคนโสดไพ่ใบนี้โสด แล้วก็เป็นคนที่รักตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเองเป็นคน ที่เห็นคุณค่าในตัวเองแล้วอยู่ได้ด้วยตัวเองเห็นไหมคะเป็นพลังงานของ พ่อม่ายแม่ม่ายได้เป็นทอมเป็นดี้ได้เป็นเพศที่3ได้นะคะรักตัวเองแล้วไพ่ใบนี้ เห็นคุณค่าในตัวเองแล้ว เห็นไหมคะและช่วงนี้ก็ไพ่ก็อยากจะแนะนำว่าระวัง เรื่องอาหารการกินนะคะกินเยอะๆจะทำให้คุณอ้วนได้นะเนี่ยไพ่ใบนี้ก็คือ เห็นท่านั่งเขาไหมคะ กินดีอยู่ดีมีความสุขอ้วนได้นะให้เตือนระวังการอาหารการกินนะคะ แล้วคุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะช่วงนี้คุณอาจจะ มีเกณฑ์ได้เดินทาง ไกลๆก็ไม่รู้อะแต่มีเกณฑ์ได้เดินทางนะคุณเป็นคนที่สู้ลุยขยันอดทนเก่งแกร่ง เป็นคนมียศมีตำแหน่งได้มี เจ้า หน้าที่การงานเป็นเจ้าของกิจการได้นะคะไพ่ใบนี้ ใบต่อไปนะคะคุณเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตา เป็นคนที่เก่ง เข้มแข็ง สู้ เห็นไหมคะ เป็นคนที่ ใช้ความเมตตาควบคุมสถานการณ์ในทุกๆเรื่องได้ ไปต่อไป ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ไพ่การันตีออกมาแล้ว เห็นไหม อุปสรรคปัญหาใดๆที่คุณมีคุณจะผ่านมันไปได้ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนะคะ ถ้าหากว่าคุณรอคอยการติดต่อสื่อสารจาก ต่างถิ่นแดนไกล คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารจาก ทางไกล และคุณมีเกณฑ์ ได้รับความช่วยเหลือ คุณเป็นคนมองการไกลมีวิสัยทัศน์นะ เห็นไหมคะเนี่ย เก่งด้วย ในเรื่องของการงาน ช่วงนี้มีใครบ้างเห็นพลังงานของเครียดการเครียดคิดมากนอนไม่หลับวิตกกังวล ยิ่งกลางคืนมานี่ยิ่งเครียดนอนไม่หลับคิดไปเรื่อยเปื่อยคิดไปต่างๆนานา ทั้งๆที่เหตุการณ์มันยังไม่ได้เกิดเลยนะคะ คุณก็คิดไปละ เลิกเครียด เลิกเศร้า เลิกคิดมากได้แล้วนะคะ ท่านบอกไพ่บอกว่า อย่ากังวลใดๆ อย่าเครียด อย่าคิดมาก ปัญหามันยังไม่เกิดนะคะ เด่นๆเลยก็คือพลังงานของ ธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้ เดินทางไปทำบุญให้ทานนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยอย่าลืมทำทานให้กับคนยากไร้ให้กับคนขอทานด้วยนะคะ เป็นอานิสงส์ในการ เมื่อไหร่ที่คุณช่วยเหลือในเรื่องของการให้ทานมันจะช่วยเสริมคุณในเรื่องของการเงินนะคะ หรือแม้แต่ คุณจะมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชู เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน เข้ามาให้หยิบยื่นในเรื่องของการเงินเห็นไหมคะหกเหรียญก็คือการหยิบยื่นช่วยเหลือการให้มีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องของการเงินของคุณด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้ คุณเป็นคนที่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองเห็นไหมคะ องค์นี้ท่านเนี้ย ท่านคอยคุ้มครองคุณอยู่ หรือไม่คุณก็เป็นคนที่ มียศมีตำแหน่งมีอำนาจวาสนามีบารมีเป็นเจ้าของกิจการได้ เป็นคนเงียบขรึมเป็นคนไม่พูดไม่จา เป็นคนไม่พูดไม่จาเป็นคนมีอีโก้ รู้สึกอะไรก็ไม่พูดนะคะเก็บความรู้สึกเอาไว้ ถ้าในเรื่องของความรักก็เป็นคนที่ ไม่แสดงออกไม่พูดไม่จาเนาะ ใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ ไปไหนมาไหนให้รู้เอาไว้ว่าคุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ชีวิตของคุณหลังจากนี้ไปอ่ะ คุณจะเป็นเดอะซันนะ จะมีแสงสว่าง จะพบทางออก จะมีความสุข จะมีความสมหวัง เห็นไหมคะ มีความสุขความสมหวัง แล้วก็ ถ้าใครมีลูก ลูกของคุณก็ จะเป็นอภิชาตบุตรนะ จะเป็นคนที่ หนุนดวงคุณนะคะ ลูกคนนี้ เป็นเด็กฉลาด มีความสุขนะ บางท่านบางคนที่เข้ามาชมคลิปนี้คุณได้ตื่นรู้แล้วนะคะไพ่ใบนี้ การรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว อะไรถ้าแต่ก่อนคุณเคยรอคอย อะไรไม่ได้ดั่งใจ ผิดหวังล้มเหลวมา คุณหลุดพ้นแล้วนะคะ คุณหลุดพ้นเลยเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างละเนี่ย หลังจากนี้ไปชีวิตคุณจะมีแต่แสงสว่าง จะมีความสุข จะมีแต่ความสมหวัง ใครที่มาสายจิตวิญญาณการตื่นรู้สายพลังงาน คุณได้ตื่นรู้แล้วเห็นไหมคะไพ่ใบนี้ แล้วมาดูไพ่คำแนะนำกันเลยนะคะว่า เขาอยากจะแนะนำอะไร 555 สิ่งนี้ต้องเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไร มันจะต้องเกิดขึ้น เราหลีกหนีไม่ได้ค่ะ 66 ยังไงเธอก็ต้องทำสิ่งนี้ เห็นไหมคะ ถ้าใครมีภารกิจเนาะ ด้านจิตวิญญาณเนี่ย มันจะต้องเกิดขึ้นแล้วก็มันจะต้องเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำอะค่ะ หลีกหนีไม่ได้ ถ้าคุณเลือกลงมาเกิดแล้ว คุณมีภารกิจคุณก็ต้องทำ ยิ่งหนียิ่งหนีบททดสอบ ยิ่งหนีภารกิจคุณจะยิ่งเจอสถานการณ์ที่มันบีบคุณ บีบจนกว่าคุณจะเข้าสู่เส้นทางนะคะ ช่องแม่หมอ เป็นช่องของพลังงานการตื่นรู้สายสมาธิสายจิตวิญญาณด้วยนะคะ ส่งแต่พลังงานที่ดีๆ พลังงานบวกๆให้ ใครสนใจอยากจะ ปรึกษาในเรื่องของการ เช็คพลังงาน การทำสมาธิหรือว่าเช็คพลังงานของตัวเองอะค่ะ ว่าถึงระดับไหนแล้วก็ทักหาแม่หมอได้นะคะ ใบต่อไป 1114 เธอรู้คำตอบอยู่แล้ว คุณหาคำตอบในเรื่องอะไรอยู่ คุณรู้อยู่แล้วนะคะ คุณรู้อยู่แก่ใจ คุณรู้แล้วว่ามันคืออะไรคำตอบที่คุณกำลังหา 8888 เธอจะสมปรารถนาในสิ่งที่เธอต้องการ คุณจะสมปรารถนานะคะ คุณไม่ต้องห่วง เมื่อไหร่ที่คุณก้าวเข้าสู่เส้นทาง จิตวิญญาณการตื่นรู้ อย่าลืมว่าทุกขณะคุณทำอะไรอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยดูคอยมอง คอยคุ้มครองคุณอยู่ ท่านจะช่วยเหลือคุณ แต่ต้องลงมือทำนะคะ คุณต้องลงมือทำ คุณจะสมปรารถนาในทุกสิ่งที่คุณต้องการแน่นอน แค่คุณไว้ใจวางใจ เชื่อใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อใจในจักรวาล เชื่อใจ 6666 อย่าปล่อยให้สิ่งนี้หลุดมือไป อะไรล่ะคะ ที่อยู่ในมือคุณ กำมาไว้ อย่าให้มันหลุดมือไปได้ รีบคว้ารีบทำนะคะ 1331 อย่าเสียเวลากับเรื่องนี้อีกเลย อย่าเสียเวลากับเรื่องที่มันไร้สาระนะคะ รีบๆทำเข้า เสียเวลาเปล่าอะไรที่มันไม่ใช่ที่มันไร้สาระ ที่มันไม่เกิดประโยชน์กับตัวเราก็ตัดออกไปเลยค่ะ อย่าไปกังวล อย่าไปเครียด อย่าไปคิดมาก ปล่อยวาง วางมันลง วางมัน เคลียร์มันออกค่ะ 1551 ยังไงเธอก็หลีกหนีเรื่องนี้ไม่ได้ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะคะ เราหลีกหนีไม่ได้ ปล่อยให้มันไหลไปเลยค่ะ ไหลไปตามสถานการณ์ 1313 ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว ใบนี้ 1331 นะ ใบนี้ 1313 คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ได้แล้วนะคะ ไพ่มาบอก อะไรที่คุณเคยทำสิ่งเดิมๆ คุณเริ่มเปลี่ยนได้แล้วค่ะ เพราะมัน ไม่ใช่เวลาของคุณที่จะมา ย้ำคิดย้ำทำในเรื่องเก่าๆนะคะ345 เส้นทางนี้เป็นของเธอ เส้นทางนี้เป็นของคุณค่ะ คุณอย่ากลัวอย่ากังวลเดินหน้าต่อไปค่ะ ลุยมันเลย1333 3นี่มาบ่อยมาเยอะมากเลยนะคะเนี่ย จะทนทุกข์ไปทำไม ถ้าใครมีเรื่องอะไรให้เครียดให้เศร้าไม่สบายใจ ก็ปล่อยทิ้งไปนะคะ ปล่อยวาง อย่ามัวแต่เศร้าเสียใจกับเรื่องอะไรที่มันไร้สาระไม่ดีตัดออกไปค่ะ จะทุกข์ไปทำไม เศร้าไปทำไม เกิดมาทั้งทีก็ เดี๋ยวโลกก็เปลี่ยนละ พยายามรักตัวเองทำในสิ่งที่ตัวเองรัก มีความสุขกับตัวเองให้ได้นะคะ อยากกินกิน อยากเที่ยวเที่ยว อยากทำอะไรก็ทำ ลงมือทำได้แล้วค่ะ 99 สำเร็จแล้ว เดี๋ยวอีกไม่นานคุณก็จะสำเร็จในสิ่งที่คุณทำแล้วนะคะ ไพ่มาการันตี ใบสุดท้ายนะคะ 5555 จงทำความฝันให้เป็นความจริง เห็นไหม ทำเลยค่ะ ลงมือทำ ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ คุณบอกตัวเองเลยว่าคุณทำได้ ฉันเก่ง ฉันทำได้ ฉันคู่ควรที่จะได้รับสิ่งนั้น บอกตัวเองนะคะ ฉันคู่ควร อนุญาตดวงจิต ให้เป็นอิสระ อนุญาตดวงจิตให้มีความสุข พูดไปเลยค่ะ ฉันคู่ควรที่จะรับสิ่งสิ่งนั้น สิ่งสิ่งนั้น ถ้าคุณลงมือทำ มันก็สำเร็จ นะคะสำหรับคลิปนี้แรนดอมนี้แม่หมอไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันแรนดอมหน้า สวัสดีค่ะ